สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาสร้าง Art Center หรือ จุดศูนย์รวมของความแบบ มีความมินิมอลแล้วก็ไอ้นี้ด้วยนะคะแบบว่า อุ้ยมีแบบ ทรงสวยๆ เราอะอยากให้มันเป็นทรงกลมเว้ย อันประมาณนี้ไหม นี่แล้วจะเอาวางอย่างนี้ แล้วก็ก๊อปมาอีก แล้วก็วางให้มันเป็นรูปทรงวงกลมอ่ะ แบบ อ่ะ กลับ เรายังไม่รู้อะไรมากนะคะ ยังใช้อะไรยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวจะพยายามฝึกไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะทุบผนังตรงนี้ออก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุบ แล้วเราก็จะ คลิกอันนี้มา แล้วก็ กด copy นี่ อ้าว เอ้า แย่แล้วค่ะ เอาไงดีคะ หนัก หนักเลยทีนี้ <laughs> บอกแล้วว่ายังไม่ค่อยถนัดจริงๆ กับเรื่องการแบบ ไอ้นี่ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเล่นอย่างเดียวไม่เคยลง YouTube เลยใช่ นั่นแหละ เพราะว่าเราไม่เคยลง YouTube เลยเว้ย เพราะว่าเพิ่งเคยทำเนี่ยแหละ เลยยังไม่รู้ว่า เอ๊ะ การสร้างบ้านในโหมดของ The Sims เนี่ย มีอะไรบ้างนะ นั่นแหละ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว <laughs> มันก็เลยแบบ เออหน่อยหนึ่งงงๆว่า เอ้ย ฉันทำอะไรอยู่ อะไรอย่างนี้ แน่ คือกดอะไรเนี่ย งงตัวเองมากเลยนะคะตอนนี้ โอเค ถึงวงที่เราต้องการแล้วนะคะ โอ้โห คือตัวมิ้นเนี่ยไม่ได้แบบว่าลงรีเชดหรืออะไรเลยนะ เพราะว่า คอมสเปคยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่มีงบในการลงทุนนะคะ แต่ก็ พยายามที่จะทำให้แบบว่า ดูมีอะไรอะไรอะไรเนาะ รู้แค่บางสูตรนะคะ ไม่ได้แบบ รู้แบบแจ่มแจ้ง ก็แอบดูช่องคุณหมีมิซิม ช่องคุณ คัพเค้กซิมนะคะ เราก็รู้สึก เฮ้ย เราอยากทำบ้านจังเลย อะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้ มันไม่ได้อะ ไม่ได้ มันไม่ได้ ทุบออกให้หมดเลยดีไหม Art Center เนี่ย มันจะต้องมีห้องน้ำด้วย แล้วก็มีห้องบาร์ แล้วก็ มีห้องเอาไว้ ทำศิลปะด้วยนะคะ เราว่าเราจะแบบ ไอ้นี่ ทำประตูหน้าก่อน นี่ด้านหน้าของเราอยู่ตรงนี้ เราก็จะเอาแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ย มาวางโชะตรงนี้เลย ดึงมา เดี๋ยวเราจะทุบตรงกลางทิ้งนะ เราก็จะยกระดับเขาขึ้นมานิดนึงให้แบบ ไว้เป็นขั้นขั้น ประมาณนี้ก็ดูโอเคอยู่นะ นี่เอาอีกขั้นหนึ่ง เอาลง เอาประมาณนี้แหละดีแหละ ต่อไปนะคะ เราจะลองใส่ประตูเนาะ ประตูเราอยากได้แบบเป็นโค้งๆมนๆอ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า สวยดี เราจะทำเป็นธีมธรรมชาตินะคะ ใน Art Center นี้เราจะทำแบบ ดูมีความธรรมชาติ ธรรมชาตินะฮะ วางประตูตรงไหนดี ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่สวย วางไว้ที่เดิม <laughs> แล้วเราก็ทุบตรงกลางทิ้งออกให้หมดเลย ทุบออกให้หมดเลย เราสามารถ หยิบได้ไหมนะ หยิบแล้วขายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มันดูยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แฮะ เราไม่แน่ใจว่าเราจะสร้างรอดไหมทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ <laughs> ห้องน้ำวันนี้เราจะสร้างเป็นห้องนะ อ้าว มันไม่ได้แฮะ ทำยังไงดี ทำยังไงดี อันนี้ อ้าว นี่เหมือนมันหาย มันหาย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เริ่มงงละ งงในหัวใจว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ เอ๊ะ หรือเราควรจะตัดพื้นที่ตรงกลางไปดีนะ น่าจะเอาอันนี้ออกไปเลยดีกว่ามั้ง ออกไปเลยว่า นี่แหละค่ะ เราจะทำห้องน้ำ2ห้องนะคะ นี่วางไว้ตรงนี้ น่าจะสร้างได้พอดีเลยนะ วางบาร์ นี่ เราจะวาง บาร์กัน เอาแบบนี้ไหม มันก็สวยดีนะ แต่ว่า มันจะใหญ่ไปไหม แต่ก่อนอื่นเราต้องติดไฟก่อน อย่าลืมติดไฟ <coughs> อย่าลืมติดไฟนะฮะ โอเค พอติดไฟเสร็จแล้ว สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะทำตามแถบ ตรงนั้นให้หมดเลยนะคะว่า เฮ้ย บาร์ เอาบาร์แบบไหนดี บาร์เราจะวางไว้ทางขวา อันนี้ก็สวยดีอ่ะ แต่ว่ามันจะเข้าไหมวะ อาจจะเข้าก็ได้ แต่เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนใจอยู่ดี งั้นเดี๋ยวเราขอเร่งเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเร่งตอนที่มันเสร็จแล้ว โอเคนะ ไปแล้ว เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ทำให้มันดูเรียบร้อยขึ้นแล้ว เดี๋ยวตอนนี้กำลังแปะกระจกอยู่นะ เราจะมีแปะกระจกเอาไว้ด้วยเลย ให้มันแบบดูสวยงาม เอ้ย ประมาณนี้ก็โอเคนะ ส่วนหน้าต่างในห้องน้ำเนี่ยเราจะเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆแบบนี้ นี่คือ Art Center ของเรา เย้ ไม่รู้ว่าสวยไหม แต่สำหรับเราก็พอดีแล้ว ข้างบนเนี่ยเราจะไม่ทำเป็นหลังคานะ เราจะทำเป็นสวนหย่อม แบบว่าสวนหย่อมเล็กๆ เล็กไหมวะ ไม่น่าจะเล็กนะ แล้วเราก็ทำการเลือกพื้น ให้มันเขียวๆไปเลย นี่ เอาอันนี้ โชว์ นี่แน่ สวยแน่นอนเราอันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้วางไว้เลยนะ แบบ โอ้ ข้างบนเป็นสวนหย่อม อะไรอย่างนี้ เรายังไม่รู้ว่าสูตรย่อหรือว่ามันใช่ out หรือเปล่านะคะ เอาอันนี้มาตั้ง เอาต้นไม้ใบหญ้ามาวาง เดี๋ยวเราจะไปศึกษาวิธีการใช้สูตรให้มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเราก็ค่อนข้างที่จะเป็นมือใหม่ในการเล่น The Sims ด้วย แล้วก็ยังไม่เคยแบบว่ารู้เรื่องอะไรมาก จะรู้แค่แบบสูตรแบบมัตเตอร์โหลด อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามศึกษาไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำแค่The Sims อย่างเดียว เราทำบล็อกด้วยนะคะ เราทำบล็อกในการอันนี้ด้วย แบบบล็อกไปเรียน บล็อกไปเที่ยว บล็อกออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่ได้แบบชำนาญเรื่องเกมเยอะ แต่ว่าเราชอบเล่นเกม The Sims เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเอาความชอบของเราเนี่ยมาลงกับสิ่งที่เราชอบ เราก็น่าจะดีนะ นี่ข้างบนเป็นไง นี่เราคิดว่ามันก็สวยอยู่นะ สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่แปลว่าสวยค่ะ ยังสวยอยู่นะคะ เราจะทาเป็นผนัง ผนังอะไรดีหนอ เราจะเลือกสีที่มันดูแบบ ไม่ ฉูดฉาดมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราอยากให้มันเด่นตรงแบบว่าความ eco นิดนึง เดี๋ยวเลือกก่อน สีอันนี้ก็โอเคนะทุกคนเห็นไหม สีออกสีน้ำตาลมันก็ดูโอเคอยู่นี่ โอเคเลยแหละ ชอบนะเนี่ย ต่อไปนะคะ เป็นผนังในห้องน้ำนะคะ จืบ ชืบ ต่อไปเราจะ วางพื้นกัน เอาเป็นแบบ เอาผนัง เอ้ย ไม่ใช่ เอาพื้นแบบนี้ อู้ ว้าว สวย ส่วนตรงบาร์เดี๋ยวเราจะ เอาเป็นผนัง ไม่ใช่ผนัง โว้ย โอ้ย อะไรของเธอนี่มิ้น วางเป็นพื้น พื้นไม่ใช่ผนัง ขอโทษนะคะ เราลิ้นมันพัน <coughs> ลิ้นพันไม่พอเสียงหลงอีกต่างหากนะคะ <laughs> เราจะแบ่งส่วน ของ บาร์ไปเลย จะได้แบบไม่ เบียดเบียนกันอะไรอย่างงี้ โอเคไหม คิดว่าก็โอเคอยู่นะ เราจะมา วางพรม คิดว่าอยากจะวางพรมไว้ตรง ไอ้ เปียโนเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราวางต้นไม้ก่อน จะเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ต้นไม้เนี่ย ขาดไม่ได้ ขาดไม่ได้เลย ตรงนี้วางไม่ได้นี่หว่า เอาวางแบบซ้อนๆกันดีไหม ก็ได้นะเนี่ย อ่ะ ไออีก ไออีก มัน ประมาณนี้ก็ดีไหม ก็ดีนะ ก็โอเคนะทุกคน อ่ะ นี่ วางประมาณนี้ โอเค ต่อไปวาง ดอกไม้ไว้ตรงเปียโน ให้แบบดูแบบ มีอะไร วางไว้ตรงนี้เลยดีไหม หรือไม่เอา เอาเป็นแบบเขียวๆบ้างค่ะ นี่สวย สวยค่ะ สวย มีอะไรที่เรายังไม่ทำอีกอะ น่าจะเป็นสีพื้น พื้นนะ <laughs> สีพื้นข้างหน้าเราจะเอาเป็นแบบ ไหนดีนะ เอาแบบ นี้ หรือแบบนั้น หรือแบบนี้ โอ้ว้าว เอาแบบนี้ละกัน สวยดี อันนี้เรามาอัดทีหลังนะคะ เพราะว่า เราอยู่ ห้องรวมกับแฟนนะคะ มันอาจจะแบบว่ามีเสียงตีกัน ค่อนข้างเยอะ ก็เลยต้องมาพากย์เอาทีหลังนะคะ มันอาจจะแบบรบกวนมากไปนิดนึงอะไรอย่างนี้ เราก็เลยต้องเอามาพูดเอง บางทีเราก็ลืมนะคะ ว่าเราสร้างอะไรไปบ้าง โอเค เสียงหายแย่ว่า เลือกผนังด้านนอกกันเถอะ ผนังด้านนอก เราชอบให้มันเป็นแบบ อิฐเหมือนกันนะ มันก็สวยดีหรือเอาแบบไม้ดี แบบไม้นี้ก็ดูแบบอีโคดีเนาะ เข้ากับสีเขียวด้านบน นี่ตรงไหนอ่ะ โอเคเลย ได้ก็ได้ โอเค ไหน มาดูสิว่าขาดอะไรอีกไหม เราจะหุบอันนี้ลงมาหน่อยหนึ่ง ให้มันพอดีกัน เราจะวางต้นไม้อีกเช่นเคยนะคะ วางหินก้อนนี้วางไว้ตรงไหนดี ตรงนี้ดูไม่ค่อยสวยปะ หรือมันสวยวะ แล้วก็จะยำ ไม่ใช่ยำ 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 เราจะวางต้นหญ้าดอกไม้เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เลือกต้นไม้ใหญ่ เอาต้นเดียวกับข้างบนหลังคา นี่ ก็ดูสดชื่น สดชื่น สดใจอะไรกันนี่นะคะ วางต้นไม้ค่ะ วางอีก ข้างบนก็ต้นไม้เยอะนะ มันค่อนข้างจะเป็นอีโค อีโคแล้วฮะ ต่อไปเราจะวาง สิ่งที่เรียกว่า อะไร อ๋อ กระจกของ Iceland Living อะ ที่มันมองเห็นเข้าไปข้างล่างอะ อันอยู่ไหนวะ ถ้าวางอย่างนั้นแสงมันจะสวย มันจะพอดีเลยแหละ อยู่ไหน อยู่ไหนนะ อยู่ไหน หาไม่เจอ อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ ไม่ใช่ เอาออก เอาออกก่อน เดี๋ยวสงสัยต้องเข้าไปที่แพ็คแล้วแหละ หา Iceland Living อันนี้มันพื้นเต้นปะ ใช่ไหม อันนี้พื้นคือพื้นสำหรับเต้นนะ เจ้า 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 พื้นสำหรับเต้น เราจะวางดีไหมอะ มันจะดูรกไปไหม หรือขยับตรงนี้ดี อ่ะ วาง สวยไหมอ่ะ สำหรับเรามันก็ พิลึกพิลึก หรือว่าไม่สวยนะ อ่ะ วางลำโพงเป็นแบบนี้ดีกว่า มาแดนซ์กันนะ ต่อไปเราจะ หาตัว Iceland Living อยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหน ไม่ใช่ โอ้ย มือ มันไม่ได้อยู่ในเบสเกม หรือมันมีปะ ลองหาสิ เอารูปมาแปะผนังห้องน้ำอะ มันจะได้ไม่ดูเหงา เหงาใจ เราไม่ต้องติดผ้าม่านก็ได้มั้ง ให้มันดูโล้นโล้นโล้นไปเลย เราลืมใส่กระจกเข้าไป เราลืมใส่กระจก นี่ เอาลงก่อน เอาลงก่อน กระจก กระจก แบบนี้ก็พอเนาะ พอแล้ว เอ้ย วางผิด โอ้ย ตรงนี้ วางตรงนี้ เอ้ย เย่ เย่ ตรงนี้พื้นที่มัน เราวางพื้นที่อะไรวะเนี่ย มันดูพิลึกพิลึกดีเว้ย หาผ้าไอซ์แลนด์ลิฟวิ่งอยู่ไหนจ้า อยู่ไหนเอ่ย เจอแล้ว ที่เราต้องการเนี่ย มันอยู่ในนี้เว้ย อยู่ในภาคอันนี้ นี่นะ เลื่อน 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 เลื่อนเจอ นี่ไง มันจะเป็นกระจกใสลงไป นี่ ให้แบบแสงส่องลงมา ให้มันดูสวย เย้ เรียบร้อยค่ะ ว้าว โอ้ แล้วก็เก่งเหมือนกันนะนี่ ว้าว สวยแท้ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาติชมกันได้นะ อยากแนะนำอะไรก็เข้ามาแนะนำได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ จุ๊บจุ๊บ